สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับครูนุ่น แห่งโรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี 10 ปีสพชกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนกันต่อในเรื่อง ชนิดของคำในภาษาไทย ส่วนจะเป็นคำชนิดไหนนั้น เดี๋ยวเราลองตามไปดูกันค่ะ ชนิดของคำในภาษาไทยที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั่นก็คือคำสันธานหรือคำเชื่อมนั่นเองค่ะ คำสันธานหรือคำเชื่อมหนังสือเรียนภาษาไทยบางเล่มก็ใช้คำว่าคำเชื่อม เช่นหนังสือเรียนภาษาพาทีชั้นป.6 ของเราจะใช้คำว่าคำเชื่อมนะคะ หนังสือเรียนภาษาไทยบางเล่มก็ใช้คำว่าสันธาน เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าจำสับสนกันนะคะ คำสันธานกับคำเชื่อมก็เป็นคำที่มีความหมายเดียวกันนั่นเอง ในชีวิตประจำวันของเรานั้นเราจะต้องพูดคุยสื่อสารกันใช่ไหมคะ เจ้าคำสันธานหรือคำเชื่อมเนี่ยมีประโยชน์อย่างมาก เพราะปกติคนเราไม่พูดเพียงแค่ประโยคเดียวหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นคำเชื่อมหรือคำสันธานเนี่ยจึงจำเป็นที่จะมาเชื่อมประโยคเข้าด้วยกัน ยกตัวอย่างคำสันธานหรือคำเชื่อมก็เช่น และแต่หรือจึงเพราะมิฉะนั้นดังนั้นเป็นต้น นักเรียนเห็นความสำคัญของคำเชื่อมแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนคำเชื่อมหรือคำสันธานเนี่ยให้เข้าใจแบบลึกซึ้งกันดีกว่า พร้อมหรือยังคะ ไปเรียนกันเลย คำสันธานคือคำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำกับคำ เชื่อมประโยคกับประโยค เชื่อมข้อความกับข้อความ ทำให้ประโยคนั้นมีความสละสลวยมากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูหน้าที่ของคำเชื่อมหรือคำสันธานให้ชัดเจนกันดีกว่านะคะ หน้าที่ของคำสันธาน เชื่อมคำกับคำ ผักคะน้าและตะไคร้เป็นพืชสวนครัว ผักคะน้าเป็นคำ ตะไคร้เป็นคำ เชื่อมด้วยคำว่าและ เชื่อมประโยคกับประโยค ติ๊ดตี่เป็นคนขยัน แต่ตุ๊ดตู่เกียจคร้านมาก ติ๊ดตี่เป็นคนขยันเป็นประโยค ตุ๊ดตู่เกียจคร้านมากเป็นประโยค เชื่อมด้วยคำว่าแต่ เชื่อมข้อความกับข้อความ การส่งเสียงดังในห้องสมุด เป็นการกระทำที่ไม่ดี รบกวนผู้อื่น เพราะฉะนั้นจึงต้องมีกฎห้ามส่งเสียงดังติดประกาศไว้ เชื่อมความสละสลวย นักเรียนคงเคยได้ยินคำนี้มาบ้างนะคะ คำว่าสละสลวย รู้ไหมคะว่าหมายถึงอะไร มันก็คือการเรียบเรียงคำให้ไพเราะดูน่าฟังนั่นเอง เช่น ฉันก็เป็นคนดีคนหนึ่งเหมือนกัน พอใส่คำเชื่อมคำว่าก็ลงไป มันจะดูดีกว่าที่เราจะพูดว่า ฉันเป็นคนดีคนหนึ่งเหมือนกัน คำสันธานจะมีลักษณะการใช้คำเชื่อมอยู่ทั้งหมด 8 ลักษณะ แต่ในตอนป.5 นักเรียนเรียนมากี่ลักษณะคะจำได้ไหมคะ นักเรียนเรียนมา 4 ลักษณะค่ะ แต่ตอนนี้เราเป็นที่ป.6 แล้ว เราจะต้องรู้เพิ่มมากขึ้น นั่นก็คือทั้งหมด 8 ลักษณะ จะเป็นลักษณะไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ลักษณะการใช้คำเชื่อม 1. เชื่อมใจความที่คล้อยตามกัน จะมีคำว่า กับ และ ทั้งจุดๆและ ทั้งจุดๆก็ ครั้นจุดๆก็ ครั้นจุดๆจึง พอจุดๆก็ และอื่นๆ 2. เชื่อมใจความที่ขัดแย้งกัน จะมีคำว่า แต่ แต่ว่า ถึงจุดๆแต่ กว่าจุดๆก็ และอื่นๆ 3. เชื่อมใจความที่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง จะมีคำว่า หรือ หรือไม่ก็ มิฉะนั้น ไม่เช่นนั้น และอื่นๆ 4. เชื่อมใจความที่เป็นเหตุเป็นผลกัน จะมีคำว่า ดังนั้น ฉะนั้น จึง เพราะจุดๆจึง เพราะฉะนั้น จุดๆจึง และอื่นๆ 5. เชื่อมใจความที่แสดงความเปรียบเทียบ จะมีคำว่า เหมือนกับ ราวกับ กว่า อย่าง ดั่ง และอื่นๆ 6. เชื่อมใจความที่มีลักษณะแยกต่างตอน จะมีคำว่า ส่วน ฝ่าย และอื่นๆ 7. เชื่อมใจความที่มีลักษณะแบ่งรับรอง จะมีคำว่า ถ้า ถ้าจุดๆๆก็ และอื่นๆ สุดท้าย 8 เชื่อมใจความให้สละสลวย จะมีคำว่า อย่างไรก็ตาม อย่างไรก็ดี อันที่จริง และอื่นๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูนุ่นจะพาเด็กๆไปดูทีละตัวอย่างนะคะ เรามาดูกันที่เชื่อมแบบคล้อยตามกัน จะมีคำว่า และ พอจุดๆๆก็ เป็นต้น ยกตัวอย่างประโยค ฉันเลี้ยงนกและปลา พอทำการบ้านเสร็จแล้วก็เข้านอน เห็นไหมคะ ประธานของประโยคไม่ได้ทำอะไรขัดแย้งกันเลย ลืมบอกไปค่ะ ว่าคำเชื่อมบางคำเนี่ยมันจะต้องมาเป็นแพ็คคู่นะคะ เช่นคำว่าพอจุดๆๆก็ที่ครูนุ่นยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ มันก็จะต้องมาคู่กัน และจุดๆๆข้างในก็เป็นที่สำหรับไว้ใส่ข้อความนั่นเองค่ะ เชื่อมแบบขัดแย้งกัน จะมีคำว่า แต่ แต่ว่า ถึงจุดๆแต่ เป็นต้น ยกตัวอย่างประโยค เขาจนแต่ว่านิสัยดี เห็นไหมคะ ประโยคมันดูขัดแย้งกัน จนแต่นิสัยดี ถึงเขาจะซุ่มซ่าม แต่ฉันก็ชอบเขา ชอบเขาทั้งๆที่เขาซุ่มซ่าม เห็นไหมคะ ประโยคมันดูขัดแย้งกันในตัว นั่นแหละค่ะ เลยเรียกว่าคำเชื่อมแบบขัดแย้งกัน เชื่อมแบบเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง จะมีคำว่า หรือ มิฉะนั้น เป็นต้น ยกตัวอย่างประโยค ลูกจะซื้อไอศกรีมหรือน้ำอัดลม เธอต้องเก็บของให้เรียบร้อย มิฉะนั้นเธอจะถูกแม่ดุ มิฉะนั้นก็เป็นการให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ เลือกว่าจะเก็บของหรือไม่เก็บของ ถ้าเกิดไม่เก็บของก็โดนแม่ดุไป แต่ถ้าเกิดไม่อยากโดนดุ เราก็ต้องเก็บของนั่นเอง เชื่อมแบบเป็นเหตุเป็นผลกัน จะมีคำว่า จึง เพราะจุดๆจึง เป็นต้น ยกตัวอย่างประโยค น้องรีบจึงหกล้ม เหตุเกิดจากน้องรีบ ผลที่ตามมาหกล้ม ต่อไปตัวอย่างต่อไปนะคะ เพราะเธอขยันหมั่นเพียร เธอจึงสอบได้ที่หนึ่ง เหตุเกิดจากเธอขยันหมั่นเพียร ผลที่ตามมาสอบได้ที่หนึ่งค่ะ เชื่อมแบบแสดงความเปรียบเทียบ จะมีคำว่า เหมือน ดัง ราวกับ เป็นต้น ยกตัวอย่างประโยค พ่อแม่รักลูกดั่งแก้วตา เขาช้าเหมือนเต่า ประโยคที่มันเป็นคำเชื่อมแบบนี้ มันจะแสดงให้เราเห็นว่ามันมีการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่งอยู่นะคะ เชื่อมแบบแยกต่างตอน จะมีคำว่า ส่วน ฝ่าย เป็นต้น ยกตัวอย่างประโยค ฉันกำลังถูบ้าน ส่วนคุณแม่รดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน เห็นไหมคะ ประโยคแบบนี้จะเป็นการบอกว่าเราไม่ได้ทำอะไรร่วมกันนะ เราต่างคนต่างทำหน้าที่ของเราอยู่ เชื่อมแบบแบ่งรับรอง จะมีคำว่า ถ้า ถ้าจุดๆๆก็เป็นต้น ยกตัวอย่างประโยค ถ้าฝนไม่ตกฉันก็จะล้างรถ แบบนี้แบบเหมือนแบบยังไม่แน่ใจว่าจะทำดีหรือเปล่า เป็นการแบบแบ่งรับแบ่งสู้แบบนี้ค่ะ เชื่อมให้สละสลวย จะมีคำว่า อย่างไรก็ตาม อันที่จริง เป็นต้น ยกตัวอย่างประโยค อันที่จริงฉันก็มีส่วนทำให้เขาเสียใจ เห็นไหมคะ พอเติมคำว่าอันที่จริงไป ประโยคก็ดูแบบลูกคุณหนู ดูผู้ดีมากๆเลย เพราะว่าใจความของประโยคนี้มันดูสละสลวยนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำเชื่อม 8 ลักษณะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะจำกันได้ไหมเอ่ย ถ้านักเรียนยังจำไม่ได้ เดี๋ยวไปทบทวนดูกันอีกครั้งดีกว่านะคะ ว่า 8 ลักษณะมีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะเริ่มทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ครูก็มีข้อสังเกตเกี่ยวกับคำเชื่อม อยากจะให้นักเรียนลองสังเกตกันดู นักเรียนจะได้ไม่พลาดเวลาทำแบบฝึกหัด หรือเวลาทำข้อสอบนั่นเองค่ะ ข้อสังเกตของคำสันธาน 1. คำสันธานบางคำใช้เข้าคู่กัน เช่น ไม่จุดๆก็ กว่าจุดๆก็ เพราะจุดๆจึง ถึงจุดๆก็ แม้จุดๆก็ เป็นต้น 2. คำบางคำเป็นได้ทั้งคำสันธานและคำบุพบท เช่น คำว่า เมื่อ ให้พิจารณาว่าถ้าสามารถแยกเป็นสองประโยคได้ ก็เป็นคำสันธาน เช่น เมื่อ 16 นาฬิกา อาร์ตได้ออกจากโรงเรียนไปแล้ว คำว่าเมื่อในประโยคนี้เป็นคำบุพบท เมื่อเราได้ยินเสียงระฆัง หมวยได้ออกจากโรงเรียนไปแล้ว คำว่าเมื่อในประโยคนี้เป็นคำสันธาน 3. คำว่าให้ เมื่อนำมาใช้เชื่อมประโยคก็จัดเป็นคำสันธาน เช่น เขาทำท่าตลกให้เด็กหยุดร้องไห้ เป็นต้น 4. คำว่า ว่า เมื่อนำมาใช้เชื่อมระหว่างประโยคก็จัดเป็นคำสันธาน เช่น หนังสือพิมพ์ลงข่าวว่ามีการกวาดล้างพวกมิจฉาชีพครั้งใหญ่ เป็นต้น 5. คำประพันธสรรพนาม หรือคำสรรพนามเชื่อมประโยค คือคำว่า ผู้ที่ซึ่งอัน จัดเป็นคำสันธานด้วยเช่นกัน และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาทำแบบฝึกหัดทบทวนของนักเรียนค่ะ ครูนุ่นจะได้รู้ว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่ครูนุ่นสอนหรือเปล่า วันนี้แบบฝึกหัดของเรามีชื่อว่า Concept Box ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ โดยครูจะให้นักเรียนเนี่ยเขียนรายละเอียดตามหัวข้อที่ครูกำหนดทำยังไงเดี๋ยวแล้วครูนุ่นไปทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลย ช่องแรกก็เป็นคำอธิบาย นักเรียนก็นำความหมายลงมาใส่ได้เลย ส่วนช่องอื่นๆก็ทำตามหัวข้อที่ครูนุ่นกำหนด เป็นยังไงคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนนึกไม่ออกก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่ครูนุ่นสอน เอาละค่ะ ก็มาถึงช่วงเวลาที่เราต้องลากันแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ ครูนุ่นก็อยากให้นักเรียนรักษาสุขภาพกาย สุขภาพใจ ให้ปลอดภัยจากโควิดนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ครูนุ่นก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ